สวัสดี FC และผู้ติดตามอู่ตะวันนะครับ รีโว่ สภาพ รถคันนี้ตกน้ำมาเครื่องสตาร์ทไม่ติด ดูสภาพ ตอนนี้เราได้ทำการรื้อ เช็คระบบ สำหรับรถตกน้ำนะอย่าเพิ่งไป รันเครื่องนะครับให้ ถ่ายของเหลวทั้งหมดก่อนนะครับไล่ ถอดถังน้ำมันลงนะเอาถังน้ำมันลงแล้วก็ล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยนะครับเปลี่ยนกรอง นะครับ ตามปลั๊กตามอะไรเนี่ยนะครับเป่าให้เรียบร้อยเช็คให้เรียบร้อยก่อนนะครับเป่าลมเป่าอะไรให้แห้ง นะ ทั้งกล่อง ECU ทั้งอะไรต้องล้างให้หมดนะครับ นะ รถคันนี้ก็ ใช้งานยังไม่ได้เต็มร้อยนะครับแต่ว่าสตาร์ทเครื่องได้เดี๋ยวจะลองสตาร์ทเครื่องให้ดู ยังมีไฟโชว์อยู่นะ <coughs> นะ ติดเครื่องได้นะครับแต่ยังมีไฟโชว์ และเครื่องก็เขกด้วยนะติดโค้ด เกี่ยวกับสัญญาณหัวฉีดแล้วก็ ใครที่ติดตามกันก็จะเล่าอาการให้ฟังเรื่อยๆนะครับว่าเราแก้ปัญหาอะไรบ้างนะครับ สำหรับรถคันนี้ยังไม่จบนะครับ กระจกไม่ขึ้นนะหน้าจอไม่ขึ้นนะ หน้าจอที่เป็นเลขไม่ขึ้นนะครับ ก็ รายงานลูกค้าไปด้วยนะครับว่าดำเนินการไปถึงไหนบ้างแล้วนะครับ นี่ก็ติดเครื่องได้แล้วแต่ว่ายัง ระบบก็ยัง <coughs> จะต้องตามเก็บอีกเยอะ นะ แต่สัญญาณมาก็ดีแล้วล่ะคือรถติดเครื่องได้วิ่งได้แต่ว่ายังมีเสียงเขียกอยู่นะครับ ก็จะทำการ เช็คตรวจสอบให้เรื่อยจนใช้งานได้ปกตินะครับ นำมาฝากเพื่อนช่าง FC ที่ติดตามกันนะครับใครมีปัญหาก็ ค่อย สอบถามกันเข้ามานะครับสอบถามกันเข้ามาได้นะครับว่างก็จะตอบให้นะครับอันไหนที่รู้ก็จะบอกนะครับ ไหนแนะนำกันได้ก็จะ แนะนำกันนะครับ นี่รีโวนะครับรีโวปี 2016 รหัสเครื่อง 2 GD นะประมาณนี้ นี่เราจะเก็บงานทั้ง <coughs> งานสีงานตัวถังงานเครื่องครบ จบที่เดียว โอเคนะครับ สวัสดีครับ